สวัสดีครับอยู่ผมยังครับยูสลมYouTube นี่ครับผมก็จะมาดูต้นกล้วยแล้วก็ หน่อไม้ครับ มันจะมีเยอะมากเลยครับผู้ชม ก็นี่มะนาวไม้ครับหน่อไม้สวยมากครับ นี่ก็คือต้นกล้วยครับ ก็ผม สวยมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินทั่วๆเลยครับ คุณผู้ชมมีนาไหมครับ เดี๋ยวให้ตากล้องพาไปดูชมนาเลยครับ แล้วผมจะพาไปดูผักที่ผมปลูกครับ ผมจะพาทุกคนมาปลูกไม่ใช่ อันนี้คือต้นมะกอกครับ อันนี้ก็คือต้นมะม่วงครับ อันนี้ก็คือมะละกอครับ อันนี้ก็คือมะละกอครับ นี่ก็คือพริกครับ และนี่คือต้นมะนาวครับ และนี่คือต้นหางจระเข้ครับ ตอนนี้คือสูบน้ำลงนา วันนี้ผมไม่มีอะไรมากครับฝากกดติดตามครับ สวัสดีครับ